สวัสดีครับท่านผู้ชม นะกลับมาพบกันนะครับหลังหวยออกมาแล้วเจ็ดวันคราวนี้เทปนี้นะก็จะเป็นเทปโค้งสุดท้ายแล้วก็โชว์หวยกระดานนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องตัวเลขนะ เราก็จะคุยเรื่องของชาวราศีก่อนเพราะว่ามีเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับ คือมฤตยูเนี่ยนะครับนอกจากจะทำให้หวยออก เลขศูนย์เนี่ยนะติดต่อกันมา สองสาม งวดแล้วนะครับมฤตยูยังส่งผลในเรื่องของอุบัติเหตุด้วย นะดังนั้นแล้วเนี่ยนะชาวราศีเมษชาวราศีพฤษภราศีกันราศีกรกฎนะครับนะแล้วก็ราศีมังกรจะโดนเยอะหน่อยเพราะว่ามฤตยูเนี่ยเกาะนวางลูกแรกที่ราศีมังกรนะครับก็เตือนแฟนๆนะครับนะที่เกิดเดือน มกรานะพฤษภาเมษากรกฎากันยาแล้วก็ตุลานะครับนะก็จะมีพระอาทิตย์ตั้งรับอยู่ตรงนั้นนะครับมันก็จะ ให้ระวังอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับรถนะ ขึ้นลงกระไดนะครับการลื่นล้มในห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ท่านเจ็บปวดนะครับเพราะว่าเสานี่คือกระดูกและเส้นเอ็นนะครับนะเดี๋ยวท่านก็จะมีอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วมันก็จะ ได้ไม่คุ้มเสียนะครับก็มีเรื่องเตือนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมฤตยูนอกจากที่จะทำให้หวยออกเบอร์ศูนย์แล้วเนี่ยนะครับนะมันยังทำให้แฟนๆเนี่ยอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับนะก็มีการเตือนกันไว้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า มฤตยูเข้าภพการเงินของโลกต่อไปนี้ตั้งแต่มิถุนาที่ผ่านมามันเพิ่งเข้ามาได้เดือนเดียว นะแล้วการเงินของโลกนี่นะครับก็จะมาเป็นห่วงนะเขาบอกว่า กูรูของอเมริกาเขาวิจารณ์เศรษฐกิจในเมืองไทยรวมทั้งกูรูหลายคนในประเทศด้วยนะครับนะเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจเมืองไทยนี่นะ เหมือนคนป่วยแล้วก็เหมือนคนแก่ นะครับนะนั้นแล้วนี่นะเศรษฐกิจไทยก็เลยบอกว่าเป็นคนแก่ขี้โรคที่ป่วยด้วยโอ้โห นะครับดังนั้นแล้วมาถึงให้เตือนแล้วเตือนอีกนะครับว่าให้ประหยัดอดออมนะครับนะเราอย่าใช้เงินซีซัวแล้วถ้าเป็นไปได้เลยจริงๆนะครับก็คือให้เก็บเงินขึ้นมาทุกเดือน เดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วเราก็เอามา ที่เหลือก็เอามาใช้จ่ายหนี้สินที่มีมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่มีนะครับ เก็บตังค์ไว้เยอะๆนะครับช่องของผมเนี่ยนะครับคือแบ่งปันกันรวยนะ เราก็มีอยู่ทางเดียวนั่นเองที่จะพอช่วยได้ก็คือเรื่องของการคำนวณเลขนะครับนะเลขมหัศจรรย์ที่เราให้นี่นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ค่าขอว่า ให้ท่านผู้ชมนะ ชมให้จบอย่าเลื่อนไปเลื่อนมานะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องผมมีแต่ให้นะครับนะแล้วเดี๋ยว เราจะโชว์หวยกระดานนะครับนะตอนช่วงท้ายของรายการเนี่ยนะครับช่วยดูให้จบหน่อยจะมีโฆษณาอ๋อน้องนุชนะครับนะเขาก็จะมีข่าวดีมาบอกนะครับอันนี้เราก็เข้าเรื่องเลยนะรบกวนมาได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็หวยกระดานนะครับ เนี่ย คราวนี้มีเลขนะเยอะนิดนึงนะครับมีเลขเยอะนิดนึงแต่เราสามารถที่จะสโคปให้ท่านได้ นะครับว่า สาม นะเป็นตัวยืน นะสำหรับเราจะเอามาจับ ตั้งแต่สามสิบถึงสามสิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้านะครับ นะเอามาแทงข้างล่างนะครับ ส่วนเบอร์อ่า หกสามศูนย์ ก็คือเต็งจ๋าเลย หกสามศูนย์ลองลงมาอีกชุดหนึ่งก็คือห้าสามศูนย์แล้วก็แปดสามห้า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องแซวนะครับว่ามันจะครบสิบตัวแล้วอาจารย์นะผมบอกแล้วว่าให้เอาตากลางเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ นะแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่าบาปประเคราะห์เบอร์มฤตยูคือเบอร์ศูนย์เนี่ยกำลังมีบทบาทแล้ววันที่หวยออกเนี่ย สามกับศูนย์เนี่ยองศาสนิทกันที่แกนราศีลังมังกร นั้นแล้วนี่นะครับมันอาจจะเป็นหนึ่งสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ให้ซื้อติดไปนวมไว้นะครับแต่ถ้าหากจะเล่นแค่สองตัวนะครับ นะ สามหกศูนย์จับสลับกันไปสลับกันมานะครับนะเอาตัวตากลางเนี่ยนะเป็นตัวเริ่มต้นนะอาจจะเป็นอ่าสามหก สามหนึ่ง สามศูนย์ สามสี่ สามแปด สามห้า สามเจ็ดเนี่ย นะเป็นตัวล่างนะตัวบนก็เอาหกมาเป็นตัวนำนะครับหกนำเนี่ยก็คือหกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด นะแล้วก็ หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ด อ่า เนี่ยคือจะมีเลขบาปประเคราะห์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะครับให้ซื้อไว้นะ นะสามศูนย์มีโอกาสจับคู่กับเจ็ดได้มีโอกาสจับคู่กับหนึ่งได้หนึ่งสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามหนึ่ง นี่นะซื้อทิ้งไว้นะแล้วก็ ชุดที่เต็งจ๋าเลยอย่างที่บอกนะครับว่า หกสามศูนย์ ห้าสามศูนย์อันนี้ก็เต็ง จดเอาไว้แค่นี้นะผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดแล้วแหละได้ตังค์ใช้แน่นอน งวดนี้ผมก็ซื้อหกกลับไว้ <laughs> นะครับเพราะนั้นแล้ว ก็ หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุ้มครอง ให้กับปวงชนชาวไทยทั้งคนที่มีปัญหาเรื่องเงินทองมีหนี้สินนะครับนะจะได้มีเงินใช้ทางอ้อม นะผมก็ช่วยแฟนๆได้แค่นี้เองฉะนั้นเองว่า ให้ตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับในภาวะเงินฝืดนะครับนั้นแล้วน้องนุชก็จะเข้ามามีข่าวดีมาบอกนะครับก็ขอเชิญน้องนุชครับ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ สวัสดีแฟนคลับนะคะ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาร่วมรายการกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งนะคะ ให้ลูกค้านะคะ แฟนเพจของ Ajarn Kitti Astro แล้วก็แฟนของช่างนุชชี่นะคะ เพจ Fabulous Brow by Nucci นะคะสักคิ้วสวยธรรมชาตินะคะ เนื่องจากว่านะคะตอนนี้นะคะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเศรษฐกิจเอ่อไม่ดีมากๆนะคะ มองไปทางไหนก็
เงียบ
เออใช่ไปตลาดไปอะไรทุกคนคือบ่นหมดเลยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยเออเข้าใจถึงความรู้สึกของลูกค้าและเข้าใจสถานการณ์นะคะ เลยประเมินกับอาจารย์นะคะ แล้วก็เคาะมาแล้วว่าเรามีโปรโมชั่นใหม่จะมาแจ้งให้ลูกค้านะคะ โปรโมชั่นของเราเนี่ยจะทำขึ้นเหมือนกับว่าโปรโมทกระตุ้นยอดขาย เจ็ด เดือน เจ็ด แปด เดือน แปด เก้า เดือน เก้า ยาวๆเลยนะคะ คืออยากให้ลูกค้าเนี่ย ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดไปก็คือคุณภาพการสักคิ้วสักปากที่ช่างไปอัปเกรดเทคนิคมาใหม่นะคะ เร็วๆนี้เองแล้วก็ช่างเพิ่งได้ถ้วยนะคะ รางวัลที่สี่นะคะ การสักคิ้ว พี เอ็ม ยู Hair Stroke นะคะ ลูกค้าไว้ใจได้นะคะ ลูกค้ามากมายนะคะ ผลงานช่างเยอะแยะนะคะ แล้วก็การันตีคุณภาพแน่นอนนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือได้ศาสตร์โหงวเฮ้งของอาจารย์กิติไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสักคิ้วอย่างเดียวหรือสักคิ้วแบบ วี ไอ พี นะคะ ได้เหมือนกัน แต่การสักคิ้ว วี ไอ พี ดียังไง จะมาแจ้งโปรโมชั่นว่าตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าหลายๆท่านที่ทำธุรกิจมีหน้าร้าน หรือว่าอยากจะเฮงเฮงปังปังถูกหวยเนาะ เป็นแฟนหวยไม่ว่าจะหวยอะไร คือชอบเล่นแล้วก็อยากมีลาภนะคะอ่าตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ทำ วี ไอ พี ไปเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้โปรของเราเดี๋ยวจะขออนุญาตขึ้นรูปให้ดูนะคะอ่าโปรเก่าของเราที่เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทั้งฝั่งสีคิ้วฝั่งสีปากยังเหมือนเดิมนะคะ แต่โปร วี ไอ พี นะคะ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าถ้าจองคู่นะคะ จองมาด้วยกัน สอง ท่านนะคะ แล้วต้องการทำเป็นคิ้ว วี ไอ พี หรือว่าฝั่งสีปาก วี ไอ พี นะคะอ่ะที่อาจารย์กิติเนี่ยจะลงหน้าทองให้นะคะ แล้วก็สวดให้นะคะ
ปลุกเสกให้
ลงแผ่นทองให้นะคะ
อืม
ให้เราแบบเฮงๆปังๆเนาะ
ครับ
ทองเนี่ยต้องแจ้งเลยว่าเป็นทองคำแท้สามารถที่จะซึมเข้าผิวได้แล้วก็บำรุงผิวหน้านะคะ ลูกค้าที่มาทำเนี่ยคือติดใจแล้วก็บอกต่อทางนั้นเนาะ จะบอกว่าเราไม่เคยได้ยิงแอดไม่เคยได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่าเรามีฐานลูกค้าที่บอกต่อว่าลูกค้าน่ารักกับเราเราเลย ทำโปรโมชั่นตรงเนี้ยคืนกำไรให้สังคม
ครับ
ตอนนี้ถ้าจองคู่มา วี ไอ พี ทั้งฝั่งสีปากฝั่งสีคิ้วนะคะ
ลดไปเลย
ลดไปเลยท่านละ ห้าร้อย บาทนะคะ
ครับ
จาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยลดเหลือท่านละ ส มพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่นะคะช่างขอให้ลูกค้านะคะจองมาภายในเดือนนี้นะคะ
แพ็กเกจคู่
แพ็กเกจคู่นะคะจองมานะคะทักไลน์นะคะที่ขึ้นเบอร์โทรศัพท์นะคะอ่าโทรมาถามรายละเอียดช่างก่อนก็ได้ถ้ายังไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าอ่ามันเป็นยังไงนะคะโทรมาคุยกันก่อนปรึกษาฟรีนะคะเราไม่ว่ากันเราอ่าคุยกับลูกค้าเราประเมินกับลูกค้าได้จนกว่าลูกค้าจะมั่นใจแล้วก็พึงพอใจนะคะแล้วทำการจองกับช่างมานะคะอาจจะมัดจำไว้ก่อนส่วนหนึ่งนะคะแล้วที่เหลือค่อยมาชำระสิทธิ์เนี้ยให้ใช้บริการได้จนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะลูกค้าจองวันนี้ในราคานี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะเพราะว่า เป็นราคาที่เรียกว่าคุ้มค่าแล้วก็ได้ทั้งศาสตร์โหงวเฮ้งได้ทั้ง วี ไอ พี นะคะได้ทั้งหน้าทองโอ้โหคุ้มจะไม่รู้จะคุ้มยังไงนะคะได้ทั้งความสวยความปังความเฮงนะคะทุกอย่างรวมกันหมดนะคะอ่าทีเนี้ยในเรื่องของส่วนของ part ของช่างเนี่ยก็มีมาแจ้งเท่านี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพนะคะช่วงนี้ก็อย่างที่อาจารย์เตือนนะคะว่า
เราจะอยู่ทำงาน
ดาวเอออะไรเป็นยังไงถ้าเรามีความ ระมัดระวังหรือมีสติอ่ะมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคะส่วน วันนี้นะคะช่างก็หมด part เพียงเท่านี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงเรื่องของวัตถุมงคลที่เรายังมีอยู่นะคะแล้วก็ดวงพิชัยสงครามของอาจารย์ค่ะ
ครับ จ้ะก็เหมือนเดิมครับนะดวงเวสงครามของผมเนี่ยปกติเนี่ยต้องขาย สองหมื่นสี่พัน นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ชลบุรีเนี่ยนะครับเขาเอาไปปล่อยต่อเนี่ยนะครับก็ถือว่าเขาขายคนต่างชาตินะครับขายคนต่างชาติเนี่ยเขาขาย สองหมื่นสี่พัน แต่เราคนไทยเนี่ยนะครับ มันอยู่ราคามาตรฐานเลยไป search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับว่าแค่ ดวงพิชัยสงครามธรรมดานะครับไม่มีมหาจักรีโลกศาสตร์ไม่มีการล้างดวงชะตาด้วยตำรากับชะตาของรัชกาลที่สี่แล้วก็ไม่มียันยี่สิบเจ็ดเลิก กลับร้ายเป็นดีแก้ดาวลูกพิษนะครับ เขายัง หนึ่งหมื่น บาทเต็มนะครับ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับของผม ยี่สิบ ปีแล้วยังไม่ได้ขึ้นราคาแล้วเช่นเดียวกันเพราะเราเข้าใจนะครับเข้าใจว่าคนไทยเนี่ยเราอยากให้ทุกคนนะได้ดวงพิชัยสงครามเอาไว้บูชานะครับ
อืม อืม
นะ หกพันห้าร้อย เหมือนเดิม ยี่สิบ ปีแล้วไม่เคยขึ้นนะครับ
อืม
นะเราไม่เคยที่จะเอาเปรียบลูกค้านะแล้วก็อยากเสริมดวงชะตาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีโชคลาภการงานการเงินอาชีพชื่อเสียงทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับก็ทำดวงพิชัยสงครามนะครับดวงพิชัยสงครามมีทั้งยันยี่สิบเจ็ดเลิกมีทั้งตำรากับชะตาแล้วก็มีทั้งมหาจักรีโลกศาสตร์ส่วนวัตถุมงคลเหมือนเดิมครับนะลูกสาวผมบินไปเชียงรายเลยนะครับไปเอาสี่หูห้าตามาวันก่อนนี่ที่ให้โปรโมชั่นไปที่บอกว่าถ้าซื้อคู่กันนะครับจะมีแถมพิเศษก็คือชิ้นหนึ่งมันพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะถ้าคุณซื้อสี่หูห้าตากับซื้อ
อืม
โกจีจ่อผมแถมต่อเงินต่อทองให้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยผมแถมให้ไปเลยนะเท่ากับคุณจ่าย สามพันกว่า
อืมโอ้คุ้มมากเลยนี่จะบอกว่าอาจารย์วันนั้นไปเดินเล่นที่ห้างแต่ไม่ขอเอ่อไม่ขอเอ่ยยี่ห้อนะคะอ่าเห็นป้ายโฆษณาสี่หูห้าตาใหญ่มากนะคะก็คือตอนเนี้ยร้านเครื่องประดับร้านจิวเวลรี่ร้านอะไรที่เขาเหมือนกับว่ามาทางสายมูเนี่ย
อ่า อืม
เขาก็มีการพลิกแพลงนะคือเอาอ่าเครื่องที่เป็นวัตถุมงคลหรือว่าเอ่อเหมือนกับ
อืม
ที่เอ่อคนชอบไปไหว้บูชานะคะมาพลิกแพลงเนี่ยเอ่อทำเป็นเครื่องประดับ
อืม อืม
อ่าซึ่งซึ่งจะบอกว่าฮิตมากเลยนะ เพราะว่าตอนที่ตอนที่เอ่อแอดมินไปอะค่ะ จริงๆตอนแรกก็ไม่รู้จักที่นี่นะคะเอ่อแต่พอไปอ่านประวัติแล้วก็เหมือนแบบทางทาง tour guide หรือว่าทางทางคนขับรถตู้ของเราหรือว่าเวลาเราเข้าไป search ว่าเออสายมูเพราะว่าเรามาทางนี้อยู่แล้วเราต้อง search อะไรที่เป็นสายมูนะคะจุดจุดนี้เราต้องมูเท่านั้นถึงจะเฮงเฮงปังๆนะคะ
ใช่
อ่ามูเท่านั้นจะ knock everything down ค่ะตอนนี้ <laughs> เราต้องพึ่งมูเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเออคือพอไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยศรัทธานะเพราะว่าตอนที่ไปเช่ามาเนี่ยคืออ่าเจ้าอาวาสอะค่ะที่อยู่ในอ่าเขาเรียกกุฏิใช่ไหมคะอ่าเป็นคนแบบปลุกเสกให้เราเองเลยนะคะสวดแล้วสวดยาวมากสวดประมาณยี่สิบนาที
อืม คือเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วเนี่ยเวลาเราไปรับของเนี่ยท่านยังปลุกเสกซ้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วสวดยาวสวดนานมากเลยเพราะจำได้ว่าจะไปขึ้นเครื่องก็ก็ยังสวดให้จนครบนะคะเออก็เรียกว่าคือเออเป็นเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะวัดพระธาตุดอยเขาควายนะคะวัดวัดอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็องค์สี่หูห้าตาเนี่ยเขาก็มีประวัติที่อ่าถ้าใครได้อ่านได้ศึกษาก็คือเขาจะกินถ่านนะคะแล้วก็อาจจะ
จ้ะ ครับ เชียงราย อ่า
เหมือนกับว่าอึออกมาเป็นทองนะคะ
อ่าขี้เป็นทอง
ใช่เออให้เราได้มีทรัพย์สินแบบ เหมือนกับว่า infinity อย่างนี้นะคะซึ่งเออเป็นความหมายที่ดีแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะคะก็เลย
ครับ ครับงั้นพอจับคู่แล้วเนี่ยก็คือโกจีจ่อเล่นการพนันไม่เคยแพ้
อ่า
สี่หูห้าตาผลิตทองให้ท่านทุกวันผลิตเงินให้ท่านทุกวันต่อเงินต่อทองที่แถมให้นั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เท่ากับว่าเอาเงินของท่านเอาไปต่อยอดขึ้นไปอีกไม่จบไม่สิ้นนั้นสามสหายอันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่สุดยอดแล้วในราคาแค่ สามพัน กว่าบาททั้งที่ราคานะมันนะล่อเข้าไปเกือบ หกพัน นะเท่ากับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ
อืม
ก็ฝากไว้เท่านี้รบกวนเท่านี้นะครับขอให้ท่านทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับแล้วก็ร่ำรวยถูกหวยทุกคนงวดนี้มีศูนย์อีกแล้วครับท่านสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ